8:53 นาทีครับ เช้าวันที่ 12 พฤษภา นะครับ เมื่อวานก็ท่านอาจารย์ยักษ์ได้ และทีมงานก็ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจแปลงของพี่มะลิที่ หนองสองห้องครับ พอดีผมติดภารกิจก็เลย <laughs> ไม่ได้ไปฝนตกวันสองวันนี้ชุ่มฉ่ำดีนะครับเนาะ หลายแปลงก็รู้สึกว่าพวก สมาชิกที่ปลูกต้นไม้ก็โอ้สดชื่นนะครับที่เห็นฝน ก็ทำให้การรดน้ำของเราเบาบางลงไม่ต้องเหนื่อย นะครับ ก็เรื่องของการเมืองก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องการเมืองซึ่งผมก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับได้แต่แอบมองเฉยๆว่า การเมืองการเลือกตั้ง นายก เทศมนตรีของแต่ละพื้นที่โอ้ก็แอบดูอยู่ฮะแอบดูอยู่ห่างๆนั่นเป็นเรื่องของการเมืองครับเพราะว่า มันเป็นการต่อสู้กันระหว่าง การเมืองก็คือเรื่องผลประโยชน์นะครับเนาะ ก็ไม่ได้เถียงนะครับทุกคนก็อยากมีผลประโยชน์ แต่จะมาในรูปแบบไหนนั้นท่านก็คงทราบดี <laughs> ผมไม่ขอกล่าวไว้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่ชนะและก็ ให้กำลังใจคนที่ แพ้เลือกตั้งนะครับ อย่าไปสิ้นหวังนะครับเพราะว่าการ ลงสมัครรับเลือกตั้งก็เป็นประสบการณ์นะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าก็ค่านิยมของประชาชนก็ยัง คล้ายๆเดิมนะครับเป็น เขาเรียกอะไรระบบ อุปถัมภ์เนาะ ระบบอุปถัมภ์นะครับเมืองไทย นะครับ ก็ต้องค่อยๆพัฒนากันไปนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจทั้งระดับบนระดับล่างทั้งระดับกว้างระดับเล็กเนี่ย เศรษฐกิจมันจะ สัมพันธ์กัน เศรษฐกิจจะสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่าระดับโลกเนี่ยมันก็ต้องมีคนเห็นต่างแต่ละประเทศก็ไม่ได้เห็นตรงกันสักทีเดียวนะครับก็แข่งแย่งชิง ผลประโยชน์กัน นะครับ แต่ละประเทศก็ มีความเห็นแก่ตัว นะครับทุกประเทศแหละครับ ทุกประเทศทุกจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอทุกคน ส่วนมากแล้วจะมีความเห็นแก่ตัว นะครับเนาะ ซึ่งอันนี้ก็มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะเนาะ ใครล่ะจะมาเสียสละให้กันได้ตลอดเนาะมันก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ยิ่งเรื่องการเมืองแล้วเนี่ย ผม ได้สัมผัสมา เห็นแล้วโอ้โห ตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาแล้วล่ะการเมืองนะครับเนาะ ถ้าเราเข้าไปยุ่งเนี่ยโอ้โห ผมว่าบางครั้งก็รู้สึกเปลืองตัวฮะรู้สึกเปลืองตัว ก็เข้าไปบ้างนะครับให้ความเห็นบ้างนิดหน่อย เราก็ต้องมีจุดยืนของเราอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน นะครับอะไรที่ไม่ถูกก็ คัดค้านนะฮะอะไรที่ไม่ชอบเราก็อย่าไปเลือกเขาแค่นั้นเอง นะครับ แค่การไม่เลือกเขาเนี่ยจริงๆมันยังไม่พอนะฮะ สำหรับการเมืองไทยเนี่ยแค่เราไม่เลือกเขาจริงๆยังไม่พอ เราต้องแสดงพลังของเรานะครับ นะฮะให้รู้ว่า เนี่ยเราไม่ happy กับการ บริหารงานของคุณ ตั้งแต่หมู่บ้านตำบลอำเภอหรือ เทศบาลจังหวัดประเทศนะครับอันไหนที่เราไม่ ประทับใจก็ต้องมีการทักท้วง นะผมว่านะ ถ้าแค่ไม่เลือกเขาไม่พอฮะไม่พอ เราต้องมี บทบาทในสังคมนะครับการพัฒนาจึงจะ ค่อยค่อยพัฒนาแต่ถ้าเราทุกคนเงียบเลยเนี่ย มันก็เป็นช่องเปิดโอกาสให้ ผู้มีอำนาจเนาะ เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆนานานะครับเราก็เหมือนกันเราก็ต้อง ช่วยๆกันนะอันไหนที่เห็นว่ามัน ไม่เหมาะไม่สมเนี่ย แค่การไม่เลือกเขานะไม่พอนะครับเนาะ นะครับ ทั้งตำบลทั้งหมู่บ้าน แม้แต่ครอบครัวเราเองเนี่ยฮะ นะครับการเงียบไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะครับเนาะเพราะว่า ความเห็นต่างเนี่ย มันย่อมมีอยู่แล้วครับ ครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้อำเภอนั้นอำเภอนี้ตำบลนั้นมันมีความเห็นต่างนะครับ แล้วก็จะพยายามเอาความเห็นของตัวเองเนี่ยมาบลัฟกัน มาข่มกันนะ บางที ความเห็นความถูกต้องนั้นจริงไม่จริงไม่รู้แต่มันมี การต่อสู้กัน เนาะ มีการต่อสู้กันพฤติกรรมของแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับพฤติกรรมบุคลิกแต่ละคนโอ้โห เอาเหมือนการเล่นกีตาร์เนี่ย กีตาร์เนี่ย มันก็มีแค่ 7-8 ตัวโน้ตแต่ว่ามันก็สามารถแยกย่อยออกไปอีกโอ้โห หลายเพลงหลายเสียงอะไรมาประกอบอะไรก็ได้เสียงที่แตกต่างออกไป เนาะคนไหนที่เรียนรู้เรื่องโน้ตกีตาร์เนี่ยโอ้โห seven nine อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้น คนก็เหมือนกัน คนเนี่ย จะมีความแตกต่างทางด้านความคิดบุคลิกลักษณะท่าทาง หลายๆอย่างแต่ถ้าเอาคนนี้มาบวกคนนี้คนนั้นมาบวกคนนั้น ทิศทางของประเทศไทยก็จะต่างออกไป แต่ละเวอร์ชั่นไม่เหมือนกันครับนิดๆหน่อยๆก็เสียงเปลี่ยนไปแล้วนะครับคือหลักของดนตรี ก็มาเปรียบเทียบกับ วิถีชีวิตชาวบ้าน เนาะ นี่ผมก็มาตัดหญ้า <laughs> ออกกำลังกายนะครับ เพราะว่า มันถ้าไม่ตัดก็โอ้โห ก็ชาวนาเนาะก็เริ่มนะฮะเริ่มที่จะมีการไถพรวน เริ่มมีการหว่านข้าวแล้วนะครับ หลายพื้นที่นะครับ ก็ปีนี้ฝนจะดีนิดนึง นะฮะ ก็เอาใจช่วยให้กำลังใจ ชาวนาเกษตรกรทุกคนนะครับ เนี่ยหญ้าตรงนี้เยอะมากเลยฮะหญ้า ไม่รู้หญ้าอะไร แต่ไม่ใช่หญ้าคาหรอก มันก็ตัดหญ้านะฮะ ตัดบนคันแท อันนี้ต้นสมเสียวโอ้ต้นสมเสียวต้นงามมาก นั่นเสียงนก นกอะไรไม่รู้ นกเขาหรือเปล่านกอะไร นกเขา อากาศดีฮะเมื่อคืนฝนตกตอนไหนไม่รู้ฮะไม่รู้หลับไหลว่าหลับดีนะฮะนอนคนเดียว <laughs> หลับไหลหลับสนิท พักผ่อน นอนกางแขนกางขาก็โอ้อิสระเสรี <laughs> นะครับ โอ้ ก็มาเดินสำรวจนะฮะสำรวจ ป่า นะครับ สำรวจต้นไม้นะครับในแปลงของเรา ก็ควบคู่กันไปฮะ งานรัฐงานราษฎร์งานหลวงก็อย่าให้ขาดนะฮะ สมานสมัครประสานสามัคคีกันมาติดต่อ พูดคุยพบปะนะครับ ของเราก็ ต้อง ทำด้วย นะ ค่อยๆทำดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ ทำนิดๆหน่อยๆดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะครับ โอ้ผมดาวกระจายนี่เต็มพื้นที่เลยนะฮะเห็นไหม โอ้โหใครจะรู้ว่าไอ้แค่ดาวกระจายแค่ถุงเดียวกำเดียวนะ มันจะกระจายไปทั่วแปลงขนาดนี้นะครับ โอ้โห หญ้าแปลงนี้ ของผมก็เริ่มขึ้นแล้วโอ้ ทำคนเดียวไม่มีแรงงานเนี่ยบางทีมันก็หนักนะครับนะสเกลเราใหญ่ ก็อย่างนี้แหละครับอย่างที่เขาบอกแหละครับจริงๆถ้าทำสักไร่2ไร่3ไร่4ไร่พอแล้วครับ แต่ถ้าเราสเกลเราใหญ่เกินไปมันก็เหนื่อยเรา นะ อ่ะให้กำลังใจทุกๆท่านครับ ใครจะติฉินนินทาอะไรก็เราก็มันเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมะเนาะเราสู้ๆกันไป ครับขอบคุณครับผม